สวัสดีครับ ผมนายบุญมีชนะบุญผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านคำมืด ตำแหน่งอีกตำแหน่งคือกำนันตำบลบ้านฝาง อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพา มาชมสวน ของนางจันดาสวนโคกกลาง ซึ่ง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับ เชิญ เข้าชมได้เลยครับ มานี่จันดา เอา
สวัสดีค่ะ แม่จันดาสวนโคกกลางบ้านคำมืดตำบลบ้านฝางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ คือแม่มาปลูกผัก กินเองในโครงการของแม่คือในครัวเรือนแม่เลยล่ะค่ะ
จะปลูกไว้ แจกให้บ้านใช่ไหม
จ้าทั้งแจกให้บ้านทั้งให้เจ้าของกินในครัวเรือนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีใบยะนางก็มีเด้อค่ะใบยะนางแม่นี่ก็มีสำหรับไว้จะเอาใส่แกงใส่หยังบักหุ่งแม่
ในสวนเขา
ในสวนของแม่ในสวนกับแม่ก็มี
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
พามาเบิ่งในสวนของแม่ที่แม่ปลูกกินเองในครัวเรือน
ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
ผักหอมที่แม่ปลูกไว้เพื่อจะ
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
เล็กก็มีค่ะ โหระพา
ผลให้เก็บกิน
ผัก
แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา
มีบักพริก
ให้เรา
มีบักพริกก็มีค่ะแล้วมีผัก
ต่อไป
อย่างผักแพรวจะไปใส่กับก้อยกุ้ง ใบบักดอกบักมะม่วงที่แม่กำลังปลูกอยู่ค่ะบักฮุ่งผักอีตู สำหรับที่ในครัวเรือนเฮาน่ะสิมีที่เฮาสิต้องบ่ได้ซื้อเลยล่ะค่ะนี่ สวนหนึ่งแม่สิมีสวนหลายสวนเลยค่ะเพราะว่าแม่เป็นคน อันนี้คือแม่ก็นี่คือแม่กำลังจะปลูกไอ้บักถั่วพู ถั่วพูกำลังปลูกค่ะกำลังสิพาอีกจักหน่อยสิมาเห็นบักถั่วพู
หัวใจ ก็กว้างกว่า
รอบบริเวณบ้านเลยค่ะทุกในครัวเรือนในบริเวณบ้านแม่มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อที่ได้กินเฮาโดยที่บ่ต้องได้ซื้อเลยล่ะค่ะ
สวนหลังบ้าน
จ้ารวมสวนหลังบ้าน
คอยรักษา
จ้า
จะรวมใจ
สำหรับในครัวเฮาสิบ่ได้ซื้อเลยล่ะค่ะเพราะว่า
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะ
มื้อนี้ก็มี
ไปเก็บทางคุณน้ำคุณ
ทางเจ้าหน้าที่เนาะมา
ไปเรียนเจ้าไปเรียนมาไปเก็บทางคุณ
จากอำเภอ แม่จันดาได้เสียผักให้ยายกินเมื่อวานมันได้หยังได้เฮ็ดไปแกงเมื่อวาน
เมื่อวานเลยเฮ็ดไปแกงยอดบักอื้อทางใน
ออกไปป้าเห็ดอีกนะจ๊ะ
ไปเก็บยอดบักอื้อจ้าจ้าเก็บยอดบักอื้อยอดบักบัว
เห็ดเปิดหมดไป
แต่สิ่งนี้อยู่นั่นล่ะแต่ว่า
ว่าเมื่อวานจังสิได้ให้จังสิได้ลูกน้ำ
เอารอดรอด
ว้ายมาหน่อย
รอดเก็บบักแข้งเลยได้ค่ะเด้อ
มื้อนี้เก็บยอดบักเอือไปแกงเฮ็ดเป็นว่ามื้อนี้
มื้อนี้เสียยอดบักอื้อไปแกงเฮ็ดกับไปลวกกับป่นนะคะเด้อ
ย
เฮ็ดเดี๋ยวจะไปเก็บเฮ็ดเฟี้ยงอยู่สวน
อดฟักทองครับยอดฟักทอง
จ้ายอดฟักทองยอดบัว